ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอัดคลิปอยู่ที่สนามยิงปืนนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างที่พูดเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียงปืนดังแทรกรบกวนเป็นระยะระยะนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวท่านจะหงุดหงิดรำคาญคิดว่าผมใส่เอฟเฟกต์เสียงไม่ใช่เอฟเฟกต์นะฮะมันคือเสียงปืนจริงๆครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปืนมหาเทพนะครับก็คือยี่ห้อ Wilson Combat นะฮะ ซึ่งปืนกระบอกนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอชมกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์รูปอวดไปบ้างแล้วนะฮะ หลายท่านก็บอกว่ารอดูนะฮะรอติดตามนะครับวันนี้ก็เอามาให้ดูกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกัน ปืนที่นำมารีวิวให้ชมในคลิปนี้ก็เป็นยี่ห้อ Wilson Combat รุ่น 1911 Classic นะฮะ เป็นตัวเต็ม Full Size 5 นิ้วนะครับเป็นขนาด .45 ACP ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจาก FC ใจดีนะครับพี่ป่นของเรานั่นเองนะฮะ พี่ป่นนี่ใจดีมากนะครับ ผมอยากจะ <laughs> ลองยิงปืนรุ่นไหนอยากจะรีวิวรุ่นไหนพี่ป่นก็ไปซื้อมานะ <laughs> ซื้อมาแล้วก็มาให้ผม test มาให้ผมเปิดสิ่งนะฮะ ซึ่งปืนกระบอกเนี่ยในวันที่ไปซื้อนะวันที่ไปรับปืนเนี่ยผมก็ไปกับพี่ป่นด้วยนะก็ไปดูแล้วก็ไปรับกันมานะครับ สนนราคาค่าตัวนี่ก็ 200,000 ปลายๆนะครับ ก็สมราคานะพอดูชิ้นงานดูเนื้องานแล้วก็โอ้โหถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วปืนยี่ห้อ Wilson Combat เนี่ยก็เป็นที่รับรู้รับทราบโดยทั่วกันมานานแล้วนะครับว่ามันเป็นปืน custom เกรดพรีเมียมนะครับก็คือน่าจะเป็นปืนแบบ high-end นะครับ ก็ฝีมือเขาค่อนข้างประณีตนะฮะมันเป็นปืนที่ตกแต่ง fitting ด้วยมือนะเน้นทำมือเป็นหลักนะครับ บาง process มันก็อาจจะทำด้วยเครื่องจักรบ้างนะแต่ส่วนใหญ่การประกอบการ fitting เนี่ย เน้นมือคนนะครับแล้วก่อนออกจากโรงงานเนี่ยก็จะต้องมีการ checklist นะครับโอ้หลายสิบรายการ แล้วก็มีการทดสอบยิงดูกลุ่มนะฮะมีการรับประกันกลุ่ม โอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวมาดูปืนเลยแล้วกันนะครับ มาทั้งกล่องเลยนะฮะเนี่ยปืนกระบอกเกือบ 300,000 กล่องเป็นกล่องกระดาษนะ <laughs> แต่ด้านในมันก็จะเป็นกระเป๋าผ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะครับปืนก็จะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋าดูปืนไปพร้อมๆกันนะครับตัวกระเป๋าก็จะเป็นสีเทาแล้วก็ปักโลโก้ Wilson Combat ไว้ด้านหน้านะครับเป็นกระเป๋าซิป ที่ลักษณะก็คล้ายๆยี่ห้อ Nighthawk เลยนะฮะ เปิดมาก็จะเจอของแถมนะฮะแล้วก็ตัวปืนก็อยู่ในห่อในถุงซึ่งถุงอันนี้ก็เป็นถุงกันสนิมนะครับ มีผ้าห่ออีกชั้นหนึ่งแล้วก็มี คู่มือนะครับคู่มือก็เป็นอะไรที่ควรอ่านศึกษาแล้วก็จะมีใบรับประกันกลุ่มมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ ใบรับประกันกลุ่มไหนดูซิแล้วก็มีใบ checklist นะครับ ปืนวินสันนี่ก็จะมี checklist หลายจุดอย่างที่บอกไปนะฮะให้ดูใบรับประกันกลุ่มก่อนนะครับ Wilson Custom Gun Test Target นะครับกลุ่มแคบมากเขาทดสอบยิงโดยใช้วิธีการพาดยิงนะครับ Bench Rest ระยะ 15 หลาก็ประมาณ 13-14 เมตรนะครับกระสุนที่ใช้ก็จะเป็น กระสุน 200 เกรนลูก lead semi wad cutter ก็เป็นลูกหัวกึ่งตัดนะฮะเหมือนลูกซ้อมบ้านเรานะครับ กลุ่มกระสุน 0.469 นิ้วไม่ถึงครึ่งนิ้วเลยนะฮะ ก็บอกความเร็วมาด้วย 840 ฟุตต่อวินาทีนะฮะบอกเลข serial number นะครับ แล้วก็บอกผู้ทดสอบนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ผู้ทดสอบยิงนะฮะต้องมีเซ็นชื่อไว้ ทดสอบยิงเมื่อวันที่ 29 เดือน 9 ปี 2021 แล้วก็ให้ดูใบนี้นะครับ Wilson Combat Quality Control Checklist ใบ checklist ของเขานะครับ checklist ไว้ตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 7 นะ คือทำเสร็จวันที่ 29 เดือน 7 แต่กว่าจะยิงทดสอบก็ 29 เดือน 9 นะฮะ2เดือน ห่างกัน 2 เดือน เนี่ยก็จะมีหลายสิบรายการนะครับจะต้องตรงตามมาตรฐานที่โรงงาน Wilson Combat กำหนดไว้นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยฮะ Final Inspection Overall Job meets my approval ก็แปลว่า ภาพรวมของปืนกระบอกเนี้ยทั้งกระบอกเนี่ยก็ตรงตามมาตรฐานการอนุมัตินะฮะ ก็ตรงตามหลักเกณฑ์การอนุมัติให้มันผ่านออกจากโรงงานได้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดเรื่องคุณภาพนะฮะปืนยี่ห้อนี้ มันก็เลยแพงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นนะครับ มีอะไรอีก ในกระเป๋าอ๋ออันนี้จะเป็น magazine ที่พี่ป่นซื้อมาทีหลังนะเป็นแม็ก10 นัดครับที่เขาแถมมามันเป็น magazine 8 นัดนะ magazine จะใส่อยู่ในปืนตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็อยู่ในกระเป๋านี่ตัวหนึ่ง magazine ก็จะเป็นสเตนเลสลิ้นแม็กเป็นพลาสติกนะฮะสีดำส้นแม็กก็จะเป็นพลาสติกสีดำเหมือนกันนะครับเขียนบอกยี่ห้อ Wilson Combat ให้แม็กมา2ตัวตัวที่30 นัดนั่นคือซื้อทีหลังนะครับ มีอะไรอีก เปิดดูทุกซอกทุกมุมนะฮะอ๋ออันนี้ก็เป็นกุญแจล็อกปืน ประแจไขศูนย์แล้วก็บูชไว้ถอด ที่ถอดบูชนะครับเวลาถอดประกอบ อันนี้ก็เป็น recoil spring เขาให้มา2ตัวใส่อยู่ที่ปืนตัวหนึ่งส่วนอันนี้เป็น light load นะครับ 12.5 ปอนด์เอาไว้ยิงลูกเบาครับ ของแถมก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเอาปืนออกมาให้ดูนะฮะ มาดูปืนกัน ถุงเนี่ยเป็นถุงกันสนิมผ้าก็เป็นผ้ากันสนิมด้วยนะฮะ โอ้สวยงามมาก เนี่ยครับ เขาจะมีสติกเกอร์สุญญากาศแปะกันรอยไว้ด้วยนะครับบริเวณข้างสไลด์พี่ปนบอกว่าปอนแกะได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นปอนก็ขออนุญาตแกะนะครับ แกะออกมาก็เนี่ยครับเงาวับเลยนะฮะสวยมาก ก็ตามที่บอกไว้ในตอนต้นนะครับว่าปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืน 1911 นะฮะเพราะฉะนั้นระบบกลไกการทำงานของปืนเนี่ยก็จะเหมือนกับปืน 1911 ทั่วๆไปนะครับเหมือนยี่ห้ออื่นๆตัวนี้ลำกล้องยาว 5 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นขนาด full size มาตรฐานของปืน 1911 นะฮะ และตัวนี้ก็ใช้กระสุนขนาด .45 ACP จริงๆเขาทำออกมาหลายขนาดกระสุนนะครับมีทั้ง 9 มม 10 มม .40 สมิธแล้วก็ .38 ซูเปอร์ก็มีนะครับแต่บ้านเราเนี่ยก็เห็นมีแค่ .45 นะครับก็คือตัวนี้ที่นำเข้ามานะครับ พูดถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยทั้งกระบอกทำมาจาก stainless steel นะครับรู้สึกว่ามันจะมีตัวสีดำด้วยนะที่ทำมาจากเหล็กนะฮะ ก็มีให้เลือก2สีนะครับ รู้สึกว่าจะมีตัว two-tone ก็มีนะสไลด์ดำ frame ขาวนะฮะก็เห็นมีเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่ในความรู้สึกส่วนตัวก็เนี่ยสีขาวน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับก็เลยเชียร์ให้พี่ป่นเอาตัวนี้นะครับพี่ป่นก็ยุขึ้นด้วยนะฮะก็เอาตัวนี้มาที่สไลด์ปืนด้านซ้ายมือนะครับเขาจะเขียนยี่ห้อ Wilson Combat นะครับตัวสไลด์เนี่ยเขาจะปัดให้มันเงานะฮะ ในส่วนของสันสไลด์ที่เป็นส่วนโค้งเขาก็จะพ่นทรายเป็นสีเงินด้านๆนะครับจะไม่เงาเหมือนข้างสไลด์ที่เฟรมปืนก็จะด้านเหมือนกันนะฮะ มันดูแล้วออก two-tone นะฮะแบบสีเงินตัดเทาอะไรแบบนี้นะครับมันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสวยมาก ดูที่ฝั่งขวานะครับก็จะบอกชื่อรุ่นรุ่นคลาสสิกนะฮะแต่ว่าในความคลาสสิกมันก็มีความ modern เพราะว่ามันมี front serration ก็คือมีการเซาะร่องไว้จับขึ้นลำบริเวณด้านหน้าสไลด์นะครับ serration ที่กัดมาเนี่ยต้องบอกว่าจับได้กระชับเข้ามือมากไม่คมบาดมือนะครับ เป็นร่องที่กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับจับเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันกระชับติดมือทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะตัวประกับด้ามเนี่ยก็จะเป็นประกับไม้โคโคโบโรนะครับ ก็มี checker ในตัวนะครับเป็นลายข้าวหลามตัดฝรั่งก็จะเรียกว่าลาย diamond นะครับตรงกลางประกับด้ามก็จะมีโลโก้ Wilson Combat นะครับประกับนี่สวยงามมากมันจะออก เป็นสีไม้แดงๆนะครับตัดกับสีปืนที่เป็นสีเงินนะฮะ ดูสวยงามลงตัวมากลงตัวจริงๆนะสวยมากกระบอกนี้ ดูที่ศูนย์ปืนนะครับศูนย์หลังเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ปรับได้ละเอียดสีทิศทางขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาดูแล้วก็เหมือนศูนย์ทรงโบมานะครับแต่ใบศูนย์มันเนี่ยเขาจะปาดออกนะครับด้านบนเนี่ยปาดเพื่อลบเหลี่ยมมุมมันก็จะลดการก่อเกี่ยวเสื้อผ้านะครับมันจะต่างจากศูนย์ยี่ห้ออื่นๆซึ่งเขาจะทำแบบตรงเรียบเสมอกันเลยนะฮะแต่อันนี้จะปาดออกนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีการเซาะร่องไว้เป็นรูปตัว U นะครับเพื่อให้ใช้เล็งกับศูนย์หน้า ศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์ยิงเป้าครับด้านหลังลาดเอียงนิดหน่อยนะครับ นี่ใบศูนย์ค่อนข้างใหญ่นะครับเหมาะกับการยิงเป้ามากเพราะว่าปืน 1911 full size 5 นิ้วแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะนำมายิงเป้ากันนะครับเวลาเล็งก็จะเห็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะให้คัน safe ห้ามไกหรือ thumb safety มาทั้งสองฝั่งนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาไม่ว่าท่านจะเป็นคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็สามารถใช้นิ้วบริหารกลไกได้อย่างลงตัวนะฮะ ดูที่ปลายกระบอกนะครับก็จะเห็นบูชเป็นยี่ห้อวินสันนะครับซึ่งตัวบูชเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะฮะสวยมากมีการลบเหลี่ยมมุมปาดแต่งมาแบบลงตัวมากมันดูแล้วมันกลมกลืนนะฮะมันกลมกลืนทำมาสวยมากตรงนี้ผมชอบมาก แล้วตัวนี้ก็จะเป็น guide rod ยาวเสมอปลายลำกล้องนะฮะเดี๋ยวจะค้างสไลด์ให้ดูนะครับ guide rod ยาวก็จะสวยงามนะครับดูสวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยยืดอายุสปริง recoil ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้สปริง recoil หดตัวแบบมีระบบระเบียบนะครับดูที่ตัวด้ามปืนนะครับด้านหน้าด้ามก็จะมีลาย checker ลายน้ำเตยนะครับลักษณะลวดลายก็จะเป็นเส้น30เส้นต่อตารางนิ้วนะครับ ก็เป็นลายที่ค่อนข้างละเอียดนะฮะละเอียดมากๆส่วนใหญ่เขาจะทำกันอยู่ที่ประมาณ25เส้นแต่อันนี้30เส้นเลย ด้านหลังก็จะมีลาย checker ลายน้ำเตยเช่นกันนะฮะก็เป็น30เส้นต่อตารางนิ้วเหมือนกันนะฮะจับเข้าไปแล้วก็รู้สึกกระชับไม่คมบาดมือนะฮะ กระชับกำลังดีครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีบอแม็กด้วยนะครับบอแม็กเนี่ยก็คือทำมาจากโรงงานเลยนะฮะ ตกแต่งมาแบบนี้นะฮะสวยงามมากงานเขาเนียบนะฮะรอยต่อของบ่อแม็กกับตัวด้ามเนี่ยทำมาได้พอดิบพอดีกันมากนะฮะ พอดีเป๊ะเลย คือบางยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะมีช่องไฟแบบห่างหรืออาจจะมีแบบเอามือลูบดูแล้ว มันสะดุดนะแต่อันนี้คือแบบเรียบเนียนเลยอะตรงนี้เขาใส่ใจรายละเอียดดีมากนะครับ มันก็จะทำให้เสียบแมกกาซีนใส่ในด้ามง่ายขึ้นนะฮะถ้ามีบอแม็กเนี่ย safe หลังอ่อนรุ่นนี้ก็จะมีลักษณะโค้งงอนขึ้นด้านบนรองรับกับนกสับนะฮะนกสับก็จะมีลักษณะกลมมนแบบนี้นะฮะเวลานกง้างก็จะตกไปอยู่ในร่องของ safe หลังอ่อนนะฮะ สวยงามลงตัวมากนะครับดูแล้วสวยจริงๆพูดถึงไกปืนหน่อยตัวนี้ไกดีมากนะครับ ไกดีจริงๆ คือตอนที่ไปลองปืนไปเล่นที่ร้านเนี่ยเขาไม่ให้ง้างนกเหนี่ยวไกนะฮะเขาไม่ให้ลองไกเลยนะครับเพราะเดี๋ยวปืนเขาเป็นรอย พอรับปืนมาแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยนะฮะซื้อมาแล้วเนี่ยมาลองเนี่ยโอ้โหไกดีแบบตกใจเลยนะฮะน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ3ปอนด์ครึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ที่มันไกดีเนี่ยตัวนี้มันไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ไกที่ค่อนข้างราบเรียบเฉียบคมแต่มันก็มีข้อควรระวังก็คือปืนตกปืนหล่นเนี่ยมันก็อาจจะลั่นได้เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันตกหล่นดีที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัย ในส่วนของตัวไกปืนก็จะเจาะรูไว้3รูแบบนี้เพื่อลดน้ำหนักนะครับที่ด้านหน้าไกก็จะมีสกรูไว้ตั้งระยะหยุดไกได้นะครับเป็น trigger stop ครับ แล้วก็จะมีเซาะร่องกันลื่นไว้ด้วยนะครับก็เหมือนกับปืนรุ่นอื่นๆหลายๆรุ่นนะครับที่เขาจะทำมาประมาณนี้สำหรับไก 1911 วัสดุก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับตัวไกปืนพูดถึงมิติปืนนะครับโดยรวมเนี่ยมันก็จะมีขนาดมีมิติความยาวใกล้เคียงกับปืน 1911 ลำกล้อง 5 นิ้วยี่ห้ออื่นๆนะครับแต่ละยี่ห้อก็จะทำมาไม่หนีกันมากนะครับเพราะว่าลำกล้องมันเท่ากันความยาวโดยตลอดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 22.1 เซนติเมตรนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 14.3 เซนแล้วก็มีความหนาหรือความกว้างของตัวปืนก็อยู่ที่ประมาณ 3.3 เซนติเมตรนะฮะน้ำหนักปืนเปล่าประมาณ 1,170 กรัมแต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน 8 นัดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,320 กรัมนะครับ
คราวนี้ก็มาดูการทดสอบยิงนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงจากในวิดีโอนะครับ พอดีว่าช็อตนั้นเนี่ยผมลืมเปิดไมค์นะครับ <laughs> ตื่นเต้นไปนิดหนึ่งนะฮะ นานๆจะมีปืนดีๆแพงๆมาให้ลองยิงนะครับ ก็เลยลืมนะฮะ ก็จะไม่มีเสียงจากในวิดีโอ ก็เป็นแค่ช็อตนี้นะครับ ช็อตต่อๆไปก็จะมีเสียงปกติละนะฮะ ก็ใช้กระสุนลูกไทยนะ หัวหนัก 230 เกรน เป็นลูก Full Metal Jacket นะครับ บรรจุไปทั้งหมด 5 นัดนะครับ ยิงระยะ 10 เมตร ก็ สังเกตดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีหลายท่านนะ ประมาณ 10 กว่าท่านได้ยืนดูนะครับ คนเสื้อเขียวนี่คือพี่ป่นนะครับ เจ้าของปืน จังหวะที่แผนกล้องไปด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ยิงออกไปแล้วนัดหนึ่งนะครับ นัดแรก อันนี้เป็นนัดที่2นะครับ ท่านจะไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดไมค์อย่างที่บอกนะฮะ นัดที่ 3 ยิงไปแล้วนะครับ สังเกตดู recoil นะครับ ก็ถือว่าตึงๆมือนะ ใช้ลูกจริงนะครับ แต่ก็รับได้ไม่ถือว่าเตะหนักนะครับ เป็นปืนที่ยิงนุ่มนะครับ อันนี้นัดที่ 4 นะครับ เดี๋ยวช็อตต่อไปจะเป็นกระสุนลูกซ้อม Semi Wet Cutter นะครับ ก็จะ recoil เบาลงมา อีกนิดนึงนะฮะ อันนี้ยิงนัดที่ 5 ออกไปแล้วนะครับ ปืนก็ทำงานเรียบร้อยดีนะครับ ยิงครั้งแรก ครั้งสไลด์หน้าสุดท้าย ออกไปดูเป้ากันนะครับ ระยะ 10 เมตรนะฮะ
กลุ่มกระสุน5นัดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะทำกลุ่มได้ดีมีแตกกลุ่มนัดสุดท้ายนัดหนึ่งนะครับโดดขึ้นไปด้านบน4นัดแรกเนี่ยเกาะกลุ่มดีมากนะครับ ก็ถือว่าแม่นยำใช้ได้โอเคเลยนะครับ คราวนี้อาจารย์เบียร์ทดสอบยิงนะครับ
รอมาตั้งนานรอทั้งวันเลยเนี่ย
โอเค
อยากยิงมาก
ครับ
วันนี้จริงๆติดธุระนะแต่ว่าปอนบอกว่ารีวิวกระบอกนี้นี่ ต้องรีบมานะครับ
คุณลงทุนละไม่ไปแล้ว
เพราะว่า ไม่ไปแล้วปืนในฝันผมเลยอะกระบอก
โอเค จัดไป
รุ่นเนี้ย
ยิงด้วยกระสุนจริงเหมือนกันนะครับ
ครับ
Full Metal Jacket 5 นัดจะได้ เห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะใช่ไหม
ยิงให้เปรียบเทียบเปล่าๆ ขออนุญาตเอาแว่นขึ้นนะ
ระยะ 10 เมตรเหมือนกัน
เพราะใส่แมสนี่มัน เป็นแว่นเป็นฝ้าหน่อย
โอ้โหอาจารย์เบียร์ยิงได้สุดยอดมากนะครับ ปืนกระบอกละ 270,000 อาจารย์เบียร์ยิงเหลือ 120,000 นะฮะ โอ้โห
ใช่หลายอ่ะ
เป็นไงครับ
นะ ปืนเขาดีแหละแต่ว่าผมเหนี่ยวไกไม่ดีเองนะครับ
เปรียบเทียบได้ชัดเจนไหม
เปรียบเทียบได้ชัดเจน
ระหว่างปอนยิงกับอาจารย์เบียร์ยิงเอาออกไปดูเป้าหน่อยครับอาจารย์เบียร์ดูสิครับ
จะดูอีกเหรอ
ไหนๆก็ขายหน้าแล้วก็เอาให้สุดๆไปเลยนะครับ
โหด โหดร้ายมากเลย
เอา ยิงครั้งแรก
นะครับโอ้โหกลุ่มดีมากเลยครับ
อย่าปิดนัดล่างสิครับ
นะครับด้านนี้ก็ ยิงห้อยลงมาเองนะครับ
โอ้โหอาจารย์เบียร์ปืนเขาประกันกลุ่มจากโรงงานแกรู้ไหม นะ
สวยสวยมากเลย
กลุ่ม15หลายิงมาไม่ถึงครึ่งนิ้วเลย นี่แกโอ้โห10 เมตร
พอพอพอแล้วพอ
คราวนี้มาทดสอบพาดยิงดูกลุ่มที่ระยะ25 เมตรนะครับใช้กระสุน semi wet cutter บรรจุไป5นัดนะครับเดี๋ยวมาดูกลุ่มกัน ใช้วิธีการพาดยิงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับแสงน้อยค่อนข้างมืด เดี๋ยวผมจะเล็งนั่งแท่นวงดำนะครับตำแหน่ง6 นาฬิกา ยิงจบ5นัดนะครับ เดี๋ยวออกไปดูเป้ากันนะฮะ แสบตานิดหน่อย ไปครับ ใช้สายตาเยอะนะตาแห้ง โอ้กลุ่มกระสุน สุดยอด โอ้โห
นี่มันถึงจะรีดสมรรถนะปืนออกมาได้นะ
โอ้โหมีหลุดกลุ่มมานัดเดียว25 เมตรพลาดยิงนะครับ กลุ่มดีมาก แม่นมากนะครับแม่นจริงๆยิ่งถ้าเกิดใช้เครื่องจับยิงแบบที่โรงงานเขาใช้นะ แคบกว่านี้เยอะ อาจารย์เบียร์ขอแก้มืออีกชุดหนึ่งนะครับคราวนี้ยิงด้วยกระสุนซ้อม
ครับ
semi wet cutter เป็นลูกที่ผลิตในไทยนะครับน้ำหนักหัวกระสุน200 เกรน แต่คราวนี้จะที่ระยะ15 เมตรนะครับ
ครั้งนี้ผมจะยิงแบบนั่งแท่นบ้างนะครับ
ครับ
กลุ่มอยู่ตรงไหนไม่ต้องไปสนใจแต่ว่าเอาความกว้างของกลุ่มกระสุนแล้วกันนะครับ
ครับ โอเคครับ
เพราะว่าศูนย์ก็ดำเป้าก็ ยิง15 เมตร น่า
มองไม่เห็น
จะมองไม่เห็นนะครับ
แล้วตอนนี้ก็แสงน้อยนะฮะเกือบจะ6 โมงเย็นแล้ว
อ้าวผมเล็งนั่งแท่นใต้วงดำเด้อ
ครับ
เดี๋ยวดูกลุ่มกัน
อ้าวดูสิ กระสุนซ้อมจะติดขัดไหม นักกีฬาต้องการสมาธินะฮะ กลุ่มเล็งตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราดูกลุ่มเราไม่เอาว่าต้องเข้าตรงกลางไม่กลางนะฮะ ปืนลูกซ้อมก็ ยิงได้ไม่มีปัญหานะ
จะไหลค้างปกติ
ค้างนัดสุดท้ายปกตินะครับลูกซ้อมลูกจริงเคี้ยวได้หมดนะครับตัวนี้
กลุ่ม15 เมตร
15 เมตรยืนยิง
กี่นิ้วได้เนี่ย
ประมาณ2 นิ้วครึ่ง ก็โอเคนะ ภายใต้สภาพแสงน้อยๆนะครับ เล็งตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ถ้าย้ายกลุ่มมาขึ้นมานี้ก็น่าจะ
ถ้าเล็งจี้ก็พอดีอ่ะ
ไม่หลุด9ก็ดีใจแล้ว
แต่ว่ามันจะเล็งยากไงเพราะแสงมันค่อนข้างมืดแล้วศูนย์ดำเป้าดำนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
คราวนี้มาดูปอนยิงบ้างนะครับ5 เมตรเหมือนกันใช้กระสุนซ้อมกล่องเดียวกัน จะเล็งนั่งแท่นเหมือนกันนะครับ ดูกลุ่ม จบนัดสุดท้ายค้างสไลด์ปกตินะครับปืนทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์ดีมาก
สวยงาม
recoil ก็นุ่มนะฮะ นุ่มนวลใช้ได้ โอเคออกไปดูเป้านะครับ รู้สึกว่าอาจารย์เบียร์จะไม่ค่อยเหมาะกับปืนกระบอกนี้นะครับ กลุ่มของปอนนี่แคบกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ
โอ้
แคบกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ2 นิ้วนะฮะ แต่ตาเราก็คนละเบอร์นะอาจารย์เบียร์เล็งก็จะอยู่ประมาณนี้ผมยิงก็จะสูงขึ้นมานิดนึง
อืม ใช่ ครับ
นะครับ ก็เป็นปืนที่ยิงแม่นมากนะครับแม่นจริงๆ recoil นุ่มนวล แล้วก็ ปืนสวยเนียบทุกจุดนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ป่นเจ้าของปืนนะครับที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ2เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะ
ตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma doo gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma doo gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma doo gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ